สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass Gaming นะครับกับ Monster Hunter World Iceborne Video นะครับ ในวันนี้นะครับเรื่องที่ผมจะนำมาเสนอนั้นก็คือเรื่องของ Siege Safi'jiiva นะครับว่าจริงๆแล้วนะครับ Siege ตัวนี้เนี่ยมันมี mechanic อะไรบ้างนะครับแล้วเราจะต้องทำยังไงเล่นยังไงนะครับรวมไปถึงวิธีการฟาร์มเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเราต้องโฟกัสในการทำอะไรในการเล่น Siege ตัวนี้นะครับก็อาทิตย์หน้านะครับวันที่ ยี่สิบ มีนา เจ็ดโมงเช้านะครับ Safi'jiiva ก็จะมาลงใน พี ซี นะครับให้เพื่อนๆชาว พี ซี ได้จัดการกันแล้วนะครับสำหรับชาว พี เอส โฟร์ นะครับที่ได้จัดการมาสักพักแล้วแล้วก็อาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่ามีบางคนที่เพิ่งจะเริ่ม quest นะครับ quest นี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับผมก็จะมาทำการอธิบายนะครับเจาะลึกกันเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวอะไรกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องทำการปลดล็อก quest ตัวนี้ก่อนนะครับการที่เราจะปลดล็อก quest นี้ได้เนี่ยเราจะต้องมี Master Rank อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ก่อนนะครับแล้วต่อจากนั้นเราจะต้องทำการปลดล็อก map ภูเขาไฟใน Guiding Land แล้วก็ทำการปลดล็อก map น้ำแข็งนะครับหรือว่า map หิมะใน Guiding Land ก่อนนะครับตัว quest ในการปลดล็อก map น้ำแข็งนะครับก็คือมันจะเป็น quest Special Assignment นะครับให้เราไปรับ quest กับลุงพองแมลงนะครับ quest มันจะชื่อว่า Across the Lost Path quest นี้จะให้เราออกไปจัดการกับ Stygian Zinogre นะครับเพื่อปลดล็อก map น้ำแข็งใน Guiding Land และหลังจากนั้นให้เรากลับมาคุยกับลุงอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาก็จะปลดล็อก Quest Recon ให้เรานะครับไอ้ Quest Recon เนี่ยเราสามารถรับได้จากการเข้าไปใน Gathering Hub นะครับแล้ว Quest มันจะชื่อว่า Point of No Return Quest นี้นะครับมันจะให้เราไปไล่ Safi'jiiva เฉยๆมันจะไม่ให้เราจัดการกับมันนะครับมันจะให้ลงไปแค่ชั้นสอง หลักๆแล้วนะครับในการลงไปตี Safi'jiiva เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกันนะครับในรังของ Safi'jiiva ที่เราจะต้องไปจัดการกับมัน เมื่อเราทำ Quest Recon เสร็จแล้วนะครับเมื่อ Siege มันเปิดให้เราเล่นเนี่ยในวันที่ ยี่สิบ เราก็จะสามารถจัดการกับ Safi'jiiva ได้นั่นเองนะครับโอเคครับผมเราไปดูตัว mechanic กันเลยดีกว่านะครับว่าใน mechanic ในแต่ละชั้นเนี่ยเราจะต้องทำอะไรกับมันบ้างนะครับเจ้า Safi'jiiva ก่อนอื่นเลยนะครับเมื่อ quest มันเปิดให้เราเล่นแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาร่วมกับเพื่อนนะครับ form party นะครับสี่คนเหมือนเดิม แต่ว่าจะสามารถลงด้วยกันสี่ปาร์ตี้เลยในหนึ่ง session คือ สิบหก คนนะครับในการหา session เนี่ยหลักๆขอให้เพื่อนๆแค่กด search ตรงฟิลเตอร์นะครับเปลี่ยนปรับฟิลเตอร์เป็น Safi'jiiva เราก็จะได้เจอ session ที่มีคนเยอะๆเพราะว่า Safi'jiiva เนี่ยมันเป็น quest ที่ต้องเล่นหลายคนนะครับเราไม่สามารถโซโล่ได้หรอกโซโล่ได้แหละแต่อาจจะเสียเวลามากๆนะครับผมก็แนะนำว่าให้หา session ที่มีคนหลายคนนะครับจะได้จัดการมันได้เร็วๆขึ้น หลักการหลักๆแล้วนะครับในการจัดการ Safi'jiiva เนี่ย Safi'jiiva มันจะมีทั้งหมด สาม ชั้น และในชั้นแต่ละชั้นเนี่ยก็คือรังของมันนะครับมันจะเก็บพลังหรือว่า Resource Energy เอาไว้ การที่เราจะต้องจัดการมันนะครับคือเราจะต้องทำให้มันเนี่ยดูดพลังทั้งหมดที่มันเก็บเอาไว้เนี่ยไปใช้จนหมด แล้วมันก็สามารถดูดพลังไม่ได้ ไม่สามารถเพิ่มพลังของมันกลับมาได้นะครับก็คือเราจะสามารถจัดการมันได้นั่นเองหลังจากนั้น ก็เพื่อนๆสามารถเช็คได้นะครับว่าพลังของมันเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่แล้วจากตรงนี้เลยสามารถกดไปที่ Safi'jiiva Siege Info นะครับมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ Level หนึ่ง Level สอง แล้วก็ Bottom Level นะครับตรงนี้คือพลังที่เหลืออยู่ในชั้นแต่ละชั้นของมัน และต่อมานะครับก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือเรื่องของ Reward Level Reward Level เนี่ยมันสามารถเพิ่มได้นะครับจากการที่เราทำลาย part ของ monster ตัวนี้หรือว่า Safi'jiiva นั่นเอง หลักๆแล้วนะครับ part ของ Safi'jiiva เนี่ยมันจะถูกทำลายได้เกือบทุกส่วนของมันเลยนะครับอ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่า ส่วนแรกนะครับก็คือหัวนะครับเราสามารถทำลายหัวมันได้สองครั้ง ปีกสองข้างนะครับซ้ายขวา ขาหน้าขาหลังสี่ข้างเลยซ้ายขวาเหมือนกัน แล้วก็อกนะครับและชิ้นสุดท้ายก็คือหางของมันนั่นเอง เราสามารถตัดหางมันได้ด้วย การที่เราทำลาย part ต่างๆของ Safi'jiiva นะครับ เราก็จะได้คะแนนนะครับไปเพิ่ม Reward Level ของเรา แต่ละ part มันก็จะมีการให้คะแนนที่ไม่เท่ากันนะครับ part ที่ทำลายยากกว่าก็อาจจะได้คะแนนมากกว่านะครับเราสามารถเช็คได้นะครับ โดยการเข้ามาตรง Safi'jiiva Siege เนี่ยว่า part แต่ละ part อันไหนที่ถูกทำลายไปแล้วบ้างนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยการ run Safi'jiiva ถ้าเราไม่ได้เล่นเป็น speedrun นะครับ เราจะทำลาย part มันให้หมด เราจะต้อง run ประมาณ สอง ครั้ง ซึ่งถ้าในครั้งแรกนะครับเราทำลาย part ส่วนไหนไปแล้ว ครั้งที่ สอง เราไม่จำเป็นต้องไปทำลาย part ส่วนนั้นแล้วนะครับ เพราะว่าเราได้คะแนนจากส่วนนั้นมาแล้ว ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราได้ทำลายปีกสองข้างมาแล้วในครั้งแรกที่เรา run นะครับ เราลง run ครั้งที่สองเนี่ยเราก็ไม่ต้องยิงปีกแล้วให้เราไปโฟกัสชิ้นอื่นแทนในการจะเพิ่ม reward level ของเรานะครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างนะครับ สมมุติว่าถ้าใน session ของเราเนี่ยเพื่อนๆของเราคนอื่นตี้อื่นนะครับเขาได้ทำลายชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนไปแล้วนะครับ เราก็จะได้คะแนนตรงนั้นเหมือนกันนะครับ แต่เราจะได้แค่ครึ่งหนึ่งอ่าก็เพื่อนๆลองโฟกัสดูนะครับ บางทีถ้าเราอาจจะตีไม่ทันแล้วเนี่ยในการ run เราก็ไปตีชิ้นอื่นที่ยังไม่มีคนตีก็ได้นะครับ หรือว่าชิ้นที่เราสามารถทำลายได้ง่ายๆ การที่จะทำลาย part ของ Safi'jiiva นะครับหลักๆเลย skill ที่จำเป็นมากคือ Destroyer นะครับหรือว่า Part Breaker นั่นเอง อันนี้ผมแนะนำให้ทุกคนใส่มาได้เลยนะครับ เป็น skill ที่ must have ในการลง Safi'jiiva เลย และตอนสุดท้ายนะครับ ตอนที่เราสามารถจัดการ Safi'jiiva ได้แล้วเนี่ย Reward Level และคะแนนทั้งหมดนะครับ มันก็จะถูกรวมกันเป็น Level Reward ออกมา แล้วก็โชว์ว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ Level ที่เท่าไหร่ แล้วคะแนนตัวนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลไปถึงรางวัลที่เราได้นะครับอืมรางวัลที่เราได้หลักๆ ก็จะมี สอง อย่างนะครับ ก็คือ Dracolite Dracolite เนี่ยมันจะใช้ในการอัปเกรดอาวุธของ Safi'jiiva นะครับเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าในการอัปเกรดอาวุธของ Safi'jiiva นะครับมันจะต้องทำการ random skill ออกมา ซึ่งในการ random ในการสุ่มกาชาปองเนี่ยมันก็จะจำเป็นต้องใช้ Dracolite จำนวนมหาศาลเลยนะครับเพื่อให้ได้ skill ที่เราต้องการ และอย่างที่สองนะครับมันก็ยังเอฟเฟกกับอาวุธที่ drop กับเราด้วยนะครับเหมือนกับว่าเมื่อเราจบ quest Safi'jiiva แล้วนะครับอาวุธที่ drop ออกมาเนี่ยมันก็จะ random ออกมาให้เราเต็มเลย แต่มันจะให้เราเลือกหยิบได้แค่ สาม ชิ้นเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้า reward level ของเราสูงกว่า level สิบสาม หรือ สิบสอง นี่แหละอันนี้ผมไม่แน่ใจตัวเลขนะครับน่าจะ สิบสาม เราจะสามารถหยิบได้ สี่ ชิ้นครับผมก็สมมุติว่ามัน random ออกมาให้เรา สิบ ชิ้น เราก็จะสามารถหยิบอาวุธเลือกมาเนี่ยได้ สี่ ชิ้นนะครับถ้า reward level ของเราสูง ก็ส่งผล สอง อย่างนะครับหลักๆเลยก็คือ Dracolite กับอาวุธของเรา แล้วในการไปเลือกหยิบอาวุธนะครับตรงนี้ก็จะมี trick อยู่ trick หนึ่งนะครับสมมุติว่าถ้าเราเนี่ยกำลังอยากจะได้ปืนใหญ่อันนี้มากเลย แต่ว่า เรายังไม่มีเลยนะครับเราไม่เคยเล่นปืนใหญ่เลยผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆใช้อาวุธอะไรก็ได้นะครับในการไปตี Safi แต่ว่าตอนที่เราไปรับอาวุธเนี่ยให้เราเปลี่ยนอาวุธเป็นปืนใหญ่หรือว่าเป็นอาวุธที่เราต้องการจะรับนะครับมันก็จะ confirm มาเลยนะครับว่ามันจะ random ปืนใหญ่ออกมาให้เราสองชิ้นเลยอืมครับผมเป็นสองชิ้นสุดท้ายตรงนั้นเลยนะครับเป็นอีกหนึ่ง trick ในการเลือกอาวุธที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็อาวุธของ Safi'jiiva นะครับมันจะ random ออกมาได้ทั้งหมดเก้าธาตุเลยนะครับถ้าเป็นอาวุธธรรมดาที่ไม่ใช่อาวุธยิงไกลธาตุน้ำนะครับธาตุไฟธาตุน้ำแข็งธาตุสายฟ้าธาตุมังกรนะครับแล้วก็รวมไปถึง Status Effect นะครับ Paralysis หลับพิษแล้วก็ระเบิดนะครับทั้งหมดจะเป็นเก้าธาตุ random ออกมาให้เราเลยอันนี้เราก็เลือกใช้ตามที่ตัวเองชอบเลยนะครับหลักๆแล้วถ้าเพื่อนๆถามว่าผมเลือกจากอะไรหรอผมก็น่าจะตอบว่าหนึ่งเลยนะครับผมเลือกจากสีครับผมเพราะว่าสีของอาวุธแต่ละธาตุนะครับที่ random ออกมาสีจะไม่เหมือนกันจะเปลี่ยนไปตามธาตุเลยก็เลือกตามความสวยงามเลยจริงๆอ่ะแต่ผมจะชอบธาตุมังกรนะครับเพราะว่ามันติด Elder Seal มาด้วย Elder Seal เป็นอีกหนึ่ง skill ที่หลายคนมองข้ามไปนะครับแล้วก็มีบทบาทมากในเกม Monster Hunter World เหมือนกันผมเลยเลือกเป็นอาวุธธาตุมังกรนะครับซะส่วนใหญ่หรือไม่ก็เลือกเป็นอาวุธธาตุระเบิดก็ได้นะครับถ้าหลายๆคนอยากทำ speedrun หรือว่าอยากจะ boost up damage ให้ได้มากที่สุดถ้าระเบิดก็ดีเหมือนกันนะครับโอเคครับผมเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในการ run Safi'jiiva แต่ละครั้งเนี่ยหลักๆแล้วเราต้องทำอะไรบ้างนะครับในแต่ละชั้นเลยเรามาเริ่มกันที่ชั้นแรกเลยดีกว่านะครับที่ชั้นที่หนึ่งนะครับ map ของ Safi'jiiva อันนี้เนี่ยมันจะเป็น map กว้างๆกลมๆตรงนี้นะครับครั้งแรกที่เราเจอกับมันเนี่ยมันก็ยังจะไม่ใช้ท่าอะไรมากมายใน map ชั้นแรกเนี่ยก็จะมีสองอย่างด้วยกันนะครับหลักๆให้เราพยายามใช้สองอย่างนี้ให้ได้นะครับนั่นก็คือ Falling Border กับ Winer Trap นะครับไอ้ trap เนี่ยมันจะสามารถดึง Safi'jiiva อยู่ได้ประมาณ ยี่สิบ วินะครับให้เราได้เปิด Opening โจมตีมันส่วน Falling Border ก็เหมือนกันนะครับจะทำให้ Safi'jiiva ล้มได้นะครับมันก็จะมีเทคนิคหลักๆอยู่นะครับในการเล่นชั้นที่หนึ่งเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราตีขาด้านซ้ายตีด้านซ้ายของ Safi'jiiva นะครับเมื่อมัน flinch เนี่ยมันก็จะกระเด็นไปด้านขวาให้เราเล็งดีๆนะครับว่า Safi'jiiva เนี่ยเราอยากให้มันกระเด็นไปด้านไหนก็ให้เป็นลุมด้านนั้นของมันก่อนถ้าเราอยากให้มันไปหล่นใต้หินแบบเนี้ยเราก็ไปตีด้านตรงข้ามกับหินนะครับมันก็จะได้ขยับเข้าไปใกล้หินมากขึ้นเวลามัน flinch หนึ่งครั้งแล้วก็เหมือนกันนะครับถ้ามันไปอยู่ตรง Winer Trap แล้วเนี่ยถ้าเราสามารถ flinch monster หรือว่า flinch Safi'jiiva ได้นะครับมันก็จะทำการติด trap เลยประมาณ ยี่สิบ วิให้เราได้มี opening ในการจัดการมันนะครับหลักๆแล้วเนี่ยในการจัดการกับ Safi'jiiva ใน phase แรกนะครับหรือว่าชั้นหนึ่งเนี่ยผมว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็ให้โฟกัสในการ break part ส่วนต่างๆนะครับเลือกตามอาวุธที่เราใช้เลยนะครับแต่ผมมองว่าใน phase แรกเนี่ยให้เราไปจัดการปีกของมันนะครับแล้วก็หางแล้วก็หัวของมันให้โฟกัสสามอย่างนี้จะดีกว่าเพราะว่าเหมือนกับการตัดหาง Safi'jiiva นะครับมันไม่ได้ตัดง่ายมากขนาดที่แบบสามารถตัดได้เลยอาจจะต้องสอง phase phase สองถึงจะขาดแต่เราก็ต้องเริ่มตีตั้งแต่ phase หนึ่ง ส่วนปีกเนี่ยถ้ามี gunner นะครับหรือว่าคนที่ใช้ sticky หรือว่าจะเป็น Aqua Shot ก็ได้อันนี้จะสามารถทำลายได้ง่ายมากเลยปีก bowgun คนเดียวนะครับก็สามารถทำลายปีกได้ทั้งสองข้างสบายๆเลยในการตัดหางนะครับผมมองว่าอาวุธที่ดีที่สุดเลยในการตัดหางก็คือดาบใหญ่กับ Switch Axe Switch Axe ต้องเป็นโหมดขวานนะครับเพราะว่าในโหมดขวานเนี่ยมันท่าสุดท้ายของมันที่เขาเพิ่งเพิ่มเข้ามาภาคนี้มันจะมีอ่า modifier ในการคูณเพิ่ม ที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับในการลงฮิตสุดท้ายของ Overhead Slash แล้วก็ True Charge Slash ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่มี Modifier ในการคูณ Part Breaker มากที่สุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น สองอาวุธนี้เนี่ยผมมองว่าตัดหางดีที่สุดเลย ถ้าเพื่อนๆเล่นอาวุธอื่นก็ให้โฟกัสตรงหัวก็ได้นะครับ แต่ผมมองว่าอย่างหนึ่งที่เราไม่ควรโฟกัสเลยนะครับก็คือเท้ามัน เพราะว่าเท้ามันเนี่ยหลักๆ แล้วมันได้คะแนนแค่ ยี่สิบ เองได้น้อยมากนะครับ เอาไว้ตีหลังสุดเลยก็ได้ ให้เราไปโฟกัสทำลายอย่างอื่นก่อนดีกว่านะครับ เหมือน wing เนี่ยปีกจะได้ ห้าสิบ ห้าสิบ สองข้างร้อยและส่วนหางนะครับก็จะได้ ร้อยยี่สิบ หัวเนี่ยถ้าเบรกได้ สอง ครั้งก็จะได้ สองร้อย เลยนะครับ ครั้งแรกได้ ยี่สิบ แล้วก็เบรกครั้งที่ สอง ได้ ร้อยแปดสิบ หัวมันจะไม่ต้องเบรกถึง สอง ครั้งเลยนะครับ ก็ phase แรกก็ให้โฟกัสไปตรงนี้แล้วกัน มาดูต่อกันเลยนะครับที่ phase ที่ สอง phase ที่ สอง ก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ โฟกัสตรงที่การตัดหางการยิงปีกนะครับอ่าลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราเล่นเป็น gunner นะครับเราสามารถยิงหลังมันได้ด้วย หลังมันก็แพ้ปืนเหมือนกันนะครับ ยิงแป๊บเดียวก็แตกเหมือนกัน แล้วก็พอลงมาถึง phase ที่สองนะครับ Safi'jiiva มันจะเริ่มใช้ท่าใหม่นั่นก็คือท่า Enmity ท่าที่มันจะส่งสายตาสีแดงมาที่เรานะครับ Safi'jiiva เนี่ยมันจะเล็งคนที่ทำ damage ได้สูงที่สุดนะครับ โดยปกติแล้วก็ใครได้สายก็แสดงว่าเราแหละเป็นคนที่ทำ damage ได้สูงที่สุด แต่การที่เราจะแย่งสายมาจาก Safi'jiiva นะครับก็ทำได้ง่ายๆเลย ถ้าใครเล่นเป็นตัวแท้งก็คือแค่ไปกด Flinch Shot นะครับใส่ที่หน้ามัน มันก็จะมาเล็งเราเลยนะครับสำหรับคนที่เล่นเป็นอ่า Heavy Bowgun สายแท้งหรือว่าหอกสายแท้งเนี่ยก็จะดีมากๆเลย ถ้าเราได้สายมาแล้วเนี่ยให้เรายืนอยู่กับที่ไม่หันไปหันมานะครับ เพื่อนเราจะได้ตัดหางได้ง่ายขึ้นมากเลย อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมแนะนำเลยนะครับ ใครชอบเล่นแท้งก็ไปดึงสายมา แล้วก็มายืนอยู่กับฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อนเราจะได้ตัดหาง Safi'jiiva ได้ง่ายๆ เพราะว่าถ้าเราวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหมครับ มันก็จะสะบัดหางสะบัดไปสะบัดมา แล้วเราก็จะตัดหางมันได้ยากมากๆเลย และใน phase ที่สองนะครับ เมื่อเราทำ damage ได้ถึงจุดของมันแล้วเนี่ย มันก็จะทำการใช้ซูเปอร์โนวาซึ่งไอซูเปอร์โนวาเนี่ยเราก็สามารถหลบได้ง่ายๆ โดยการหลบหลังหินนะครับ หินที่มันเป็นหินงอกออกมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องหลบตรงนั้นเลย แต่จริงๆ เราก็สามารถ flinch มันได้ด้วยการใช้ Flash Pod นะครับ ถ้ามันบินขึ้นไป แต่มันก็แค่หยุดใช้ซูเปอร์โนวาตกลงมาแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็บินขึ้นไปใหม่ ประมาณนั้นเลยครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก และอีกหนึ่ง skill ที่สำคัญมากนะครับใน phase นี้ phase สองเนี่ย Safi'jiiva จะเริ่มใช้ท่าที่มันเป็น Pin Attack นะครับท่าที่เป็น Pin Attack เนี่ยมันจะทำการ grab นะครับหรือว่ากัดคนคนหนึ่งอะทีมเราเข้าไปคนหนึ่งนะครับแล้วก็ไปพ่น beam ใส่คาปากแล้วก็พ่นออกมาปุ้งท่านี้เนี่ยมันจะทำ damage ได้สูงมากเลยเรียกได้ว่าหมดหลอดเลยแหละ แต่เราจะไม่ตายนะครับเราก็จะล้มอยู่กับพื้น แต่เราจะติดไฟนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนเราไม่ช่วยโดยการโปรย Dust of Light หรือว่าช่วย heal นะครับเราก็จะตายหลังจากนั้นเลย ตรงนี้คือสำคัญมากเลยนะครับให้เพื่อนๆโฟกัสว่าถ้ามีเพื่อนของเราเนี่ยถูกกัดหรือว่าถูก Pin Attack เมื่อไหร่เนี่ยให้เรารอใช้ Dust of Light ได้เลย หรือว่าใครที่เล่นสาย heal ก็ให้รอ heal ได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Dust of Light เนี่ยมันฟรีนะครับมันอยู่ใน chest อยู่ในกล่องตรงฐานตรงแคมป์ด้านบนนะครับให้เพื่อนๆหยิบ Dust of Light มาด้วยคนละ สอง อันนะครับเขาจะให้ฟรีมาเลยเพราะว่า Safi'jiiva มันมี Pin Attack นะครับ สำคัญมากๆ โอเคครับผมเมื่อเราผ่าน phase ที่ สอง แล้วนะครับ เราก็จะไปลง phase ที่ สาม ที่ชั้นที่ สาม กันเลย ชั้นนี้เป็นชั้นที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เราจะต้องโฟกัสหลายอย่างเลยในการ break part ของ monster ตัวนี้ เพราะว่าเมื่อเราลงมาถึงชั้นนี้แล้วเนี่ย Safi'jiiva จะทำการใช้ท่าที่มันชื่อว่า Super Critical State นะครับ ท่านี้เนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับว่าคล้ายๆกับ Curve Talos ตอนที่มันทำให้ทั้งตัวมันกลายเป็นจุดอ่อนนะครับ ปกคลุมด้วยทอง อันนี้ก็จะเป็นร่างที่ Safi'jiiva จะดูดพลังเข้าไป แล้วก็จะมีแสงเรืองแสงออกมาตามตัวมันนะครับ มันเหมือนจะเป็นการเพิ่ม hit zone ของ Safi'jiiva ทั้งตัวเลยนะครับ ทุกชิ้นส่วนเลย เมื่อมันใช้ท่านี้เนี่ยหลักๆแล้วนะครับ ให้เราโฟกัสตรงการ break part ของมันเลยนะครับ หลักๆเลยคืออกของมันนะครับ เราไม่สามารถเบรกอกของมันได้จาก phase อื่นเลยนะครับ เราต้องเบรกอกของมันใน phase สามเท่านั้นเลย เพราะว่าเราก็จะตีไม่เข้าแล้วก็ bounce แล้วก็ที่สำคัญคือตีไม่แรงเลยนะครับ อาจจะทำได้โดยการใช้ sticky นะครับในการเบรกอกของมันใน phase อื่น แต่ว่าผมมองว่าให้เรามาโฟกัสในการเบรกอกของมันหรือ chest ของมันใน phase ที่ สาม จะดีกว่านะครับ เมื่อมันใช้ Super Critical State แล้วเนี่ย คนที่เล่น Gunner นะครับผมก็แนะนำให้ใช้พวก Paralysis ใช้หลับนะครับทำ Opening ให้เราจะได้มีการไปวางระเบิดที่อกมันที่หน้ามันหรือว่าส่วนต่างๆ ที่เรายังไม่ได้เบรกนะครับแล้วก็การเมาส์ก็เหมือนกันนะครับ mounting ก็นับเป็นหนึ่ง status effect เหมือนกันใช่ไหมครับอ่าถ้าหลายๆคนเคยติดตามคลิป status effect ของผม mounting เนี่ยก็จะนับเป็นหนึ่ง status effect เหมือนกัน ก็ให้เราเก็บไว้ใช้ตอนที่มันใช้ super critical state นะครับ ก็กระโดดขี่มันเลย อาจจะใช้ผ้าคลุมบินหรือว่า glider mantle ก็ได้นะครับ กระโดดเกาะเข้าไปแล้วก็ตีลงมาจะเป็นการที่ mount Safi'jiiva ได้ง่ายมากๆเลย แล้วการ mount Safi'jiiva ใน phase สามเนี่ยหลังหักแน่นอนนะครับ ถ้าเราไปตีหลังมันโดยเฉพาะตอนที่มันติด super critical state นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีเลย แล้วหลังจากนั้นนะครับ เมื่อถึง phase สามเนี่ย Safi'jiiva มันจะทำการใช้ supernova นะครับ หลังจากการใช้ซูเปอร์โนวาครั้งแรกของมันแล้วเนี่ย มันก็จะมีบ่อแก๊สนะครับออกมาเต็มเลย ไม่ใช่เต็มเลยเราก็ประมาณ สาม อันนะครับ ไอ้บ่อแก๊สนี้เนี่ยก็เป็นหลักๆเลยนะครับ มันสามารถ flinch Safi'jiiva ได้ ถ้าเราลาก Safi'jiiva นะครับไปที่บ่อแก๊สนี้ แล้วก็เราใช้ Slinger หรือว่าใช้การโจมตีนะครับ ตีบ่อนี้ให้ระเบิด มันก็จะทำการ flinch Safi'jiiva ได้นะครับ หลักๆ คือเราต้องระเบิดใส่ Safi'jiiva สองครั้งนะครับ แล้วมันก็จะ flinch ก็เหมือนกันแหละครับ ก็ให้เราเก็บท่านี้เอาไว้ใช้ตอนที่มันใช้ Super Critical State นะครับ เราจะได้มี Opening และทำ damage ได้สูงมากๆเลย ในการทำลายอกนะครับ ผมมองว่าอาวุธที่ทำลายอกได้ดีมากๆเลย คือดาบใหญ่ครับผม ถ้ามันอยู่ใน Super Critical State นะ แล้วก็ดาบใหญ่ใส่ Skill Destroyer มาก็ไปใช้ True Charge Slash แค่ครั้งเดียวก็น่าจะแตกเลยนะครับ ถ้ามันล้มใน Super Critical State นะครับอ่ะลองไปดูกัน การทำลายอกนี่เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้คะแนนเยอะมากๆเลยคือ สองร้อย เลย สูงที่สุดเลยก็ว่าได้ อกกับหัวนะครับอ่าใช่อกกับหัว สอง อย่างที่ได้คะแนนสูงที่สุดเลยลองมาก็คือหางแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราทำลายอกมันได้แล้วนะครับ หรือว่าทำลายทุกส่วนของมันแล้ว เราก็ค่อยไปโฟกัสในการทำลายขาของมันนะครับ ขาของมันเป็นจุดอ่อนก็จริงนะครับ แต่มันได้คะแนนน้อยมาก เราก็ไม่ควรจะไปตีมันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเทคนิคนะครับ เออลืมบอกไปเลยเพราะว่า Safi'jiiva เนี่ยมันมีจุดอ่อนที่น้อยมากๆเลยนะครับ ส่วนที่นับเป็นจุดอ่อนของมันก็จะมีแค่ขาหน้า หัวมันแล้วก็ที่โคนปีกของมันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ skill ที่มันไม่เหมาะสมมากๆเลยในการเอามาตีกับ Safi'jiiva ก็คือ Weakness Exploit ครับผม เราควรจะเปลี่ยน skill บวก Critical ของเรานะครับเป็น skill อื่น ตัวอย่างเช่นนะครับ ไปใช้ Maximum Might ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นสาย Gunner หรืออาจจะใส่ Crit Boost แล้วก็ใส่ชุดเซตของ Safi'jiiva ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันอ่ะครับผมแล้วผมก็ลืมบอกไปอีกหนึ่งอย่างนะครับใน phase ที่สามนะครับหรือว่าชั้นสุดท้ายของมันเนี่ยตอนที่ Safi'jiiva ใช้พลังซูเปอร์โนวาของมันนะครับหินทุกก้อนจะถูกทำลายไปเลยนะครับก็ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆระวังดีๆ หลังจากนั้นนะครับถ้าเราทำ damage ไม่ถึง แล้วมันไม่พ่น laser beam ไปทำลายหินข้างบนให้หล่นลงมาเนี่ยเราก็จะไม่มีหินในการหลบถ้ามันใช้ซูเปอร์โนวาสองครั้งติดกันนะครับก็คือเรียกว่าตายยกตี้แน่นอนนะครับเพราะว่าท่านี้ไม่สามารถหลบได้ใช้ Forecaster กลับไปที่ทหารก็ไม่ได้นะครับก็หลักๆแล้วก็ให้โฟกัสนะครับว่าทำ damage ให้ถึงจนกว่ามันจะพ่นในนั้นออกมาก่อนพ่น laser beam ขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ทำให้หินตกลงมา เราจะได้มีหินในการหลบพลังซูเปอร์โนวาของมันนะครับโอเคครับผมวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะเข้าใจนะครับว่าการทำงาน mechanic ของการเล่น Siege Safi'jiiva เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็เพื่อนๆลองคอมเมนต์บอกผมกันหน่อยก็ได้นะครับสำหรับใครที่เคยลง Safi'jiiva กันแล้วนะครับโดยเฉพาะคนที่เล่นใน พี เอส โฟร์ เนี่ยว่าเรามีเทคนิคอะไรบ้างนะครับในการจัดการ Safi'jiiva มี trick มีทิปอะไรนะครับจะแนะนำกับชาว พี ซี หรือเปล่าที่กำลังจะลง Safi'jiiva เลยผมอาจจะเอาไปทำเป็นคลิปรวมทิปนะครับมาให้เพื่อนๆได้ติดตามกันอีกก็ได้นะครับโอเคครับผมก็ฝากกันหน่อยนะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือเรื่องของการ Awaken อาวุธของ Safi'jiiva นะครับอันนั้นผมน่าจะทำเป็นคลิปอีกหนึ่งอันแยกออกไปเลยนะครับเพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันรวมไปถึงวิธีการหา Dracolite ด้วยนะครับ Dracolite เป็นอะไรที่หายากมากนะครับถ้าไม่มี Siege Safi'jiiva เนี่ยเราก็ไม่สามารถหา Dracolite ได้นะครับแล้วก็มันใช้จำนวนเยอะมากเลยในการอัปเกรดอาวุธ Safi ของเราโอเคครับผมถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามช่อง MattMass กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากผมกันเลยนะครับวันนี้ MattMass Gaming ก็ต้องขอตัวก่อนอีกครั้งแล้วนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ